สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูยากๆ นะเจ้าเนาะ หลายอย่างหลายอันขนาดเลย เครื่องมันนี่นะ เฮาจะมาทำหมูสะเต๊ะกั๋นนะเจ้า มาดูวัตถุดิบหลักเฮาเลยนะเจ้า จะแบ่งเป๋นสามส่วนนะเจ้า ส่วนตี้นึ่งจะเป๋นของหมูนะเจ้าเนาะ หมักหมูนะเจ้า อันนี้ก็จะมีหมูนะเจ้า เฮาซอย เฮาหั่นเนี่ยเจ้า ความหนาก็สักมิลป๋าย 2 มิลเนี่ยเจ้าเนาะ เสร็จแล้วก็จะเป๋น อันนี้จะเป๋นผงกะหรี่เจ้า ผงขมิ้นเนาะ นมสด กะทิ และอันนี้จะเป๋นเม็ดผักป้อมนะเจ้า อันนี้จะเป๋นในส่วนของตี้เฮาจะเอาหมักหมูเนาะ ส่วนตี้สองนะเจ้า อันนี้จะเป๋นน้ำจิ้มอาจาดเนาะ น้ำจิ้มอาจาดนะเจ้า ก็จะมีมะแตง พริก จริงๆ เปิ้นใจ๊พริกสีแดงเนาะ เฮาบ่มีเนาะ เฮาก็ใจ๊เนี่ย พริกสีเขียวเนี่ย แล้วก็หอมแดง เกลือ น้ำตาล แล้วอันนี้จะเป๋นน้ำส้มสายชูเนาะเจ้าเนาะ อันนี้จะเป๋นเครื่องตี้ทำอาจาดมันนะเจ้า แหมส่วนนึ่งนะเจ้า จะเป๋นส่วนของน้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้มของมันนะเจ้า วันนี้เฮาก็ทำเองนะเจ้า อันนี้จะเป๋นพริกแก๋งแดง อันนี้จะเป๋นพริกแก๋งมัสมั่นเนาะ อันนี้มะขามเปียก เดี๋ยวเฮาจะไปละลายน้ำเนาะ และอันนี้ก็จะเป๋นถั่วดินนะเจ้า อันนี้ในส่วนของน้ำจิ้มเนาะ มันก็จะมีกะทิใส่ตวยนะเจ้า นี่นะ น้ำจิ้มก็เอากะทิของมันใส่ไปตวย ป่ะ เฮาไปดูวิธีก๋านหมักหมูกั๋นก่อนเลยเจ้า มาเจ้า เฮามาหมักหมูกั๋นก่อนเลยนะเจ้าเนาะ ขั้นตอนแรกนะเจ้า เฮาก็จะใส่ผงขมิ้นของเฮาลงไปนะเจ้า บ่ต้องใส่นักเน่อ ผงขมิ้นนี่นะ เม็ดผักป้อมใส่ลงไป อันนี้ผงกะหรี่นะเจ้าเนาะ กะหรี่ใส่ลงไปเลย น้ำตาลเจ้า <coughs> ซีอิ๊วขาว ผงรสดีนะเจ้าเนาะ นมสดเจ้า ใส่ไปเลย นมจืดเนาะ กะทิเจ้า ใส่ลงไป ผสมเลยเจ้า คลุกเคล้าหื้อมันเข้ากั๋นเลยเนาะ เฮาจะหมักหมูไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเลยนะเจ้าเนาะ นี่เฮาเยียะไว้ เดี๋ยวเฮาจะปิ้งกั๋นต๋อนเย็นนะเจ้า หมูเนี่ยเจ้าจะใจ๊เป๋นหมู ส่วนตี้เปิ้นขายกั๋นนะ เปิ้นจะใจ๊เป๋นสันนอกกั๋นนะเจ้าเนาะ แต่ว่าของเฮานี่มันกิ๋นอันหยังก่อเจ้า สันคอนะเจ้า เอาสันคอมาเยียะเอาเนาะ แล้วก็มีสามจั๊นหน้อยนึ่งนะเจ้า เนี่ยเจ้า ต๋อนนี้เฮาก็หมักหมูทิ้งไว้เนาะ ไว้เมินๆ สัก 3-4 ชั่วโมงปู้นนะเจ้า แล้วเดี๋ยวเฮาก็จะเอามาย่าง เอามาเสียบไม้ทีหลังนะเจ้าเนาะ ต่อไปเฮาก็จะมาทำน้ำจิ้มอาจาดนี่นะเจ้านี่เนาะ นี่เจ้า อันนี้เครื่องมันเนาะ มีมะแตง หอมแดง แล้วก็พริก ถ้ามีพริกแดงนี่ใส่พริกแดงนะเจ้าเนาะ มา ใส่น้ำส้มสายชูลงไปหน้อยนึ่งเนาะ แล้วก็ <coughs> น้ำเปล่าเจ้า ผสมลงไปหน้อยนึ่งเจ้า น้ำตาล เกลือ คนเลยเจ้า จริงๆ เปิ้นใจ๊เป๋นน้ำตาลทรายขาวนะเจ้าเนาะ ของเฮาบ่มี มีแต่อันทรายแดงก็ใจ๊อันเนี้ยเจ้า เพราะว่าน้ำจิ้มอาจาดนี่มันจะขาวๆ เนาะเจ้าเนาะ ตรงนี้เปิดแก๊สเลยเจ้า อันนี้เฮาก็เคี่ยวเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เฮาก็ตักทิ้งไว้หื้อมันเย็นเนาะ ตักทิ้งไว้หื้อมันเย็น เดี๋ยวก่อยเอาเครื่องใส่แหมกำนะเจ้า เนี่ยเจ้า หลังจากตี้น้ำเชื่อมของเฮาอันเย็นแล้วเนาะ เฮาก็จะใส่เครื่องตี้เฮาเตรียมไว้ลงไปเนาะ มีพริก มะแตง แล้วก็หอมแดง ถ้ามันมีพริกแดงนะ มันก็จะมีสีสันขึ้นแหมหน้อยนะเจ้าเนาะ นี่มันเขียวไปด้วยกั๋นแหมหมดละ เนี่ยเจ้า กำนี้เฮาจะมาทำน้ำจิ้มมันเนาะ ใส่น้ำมันลงไปหน้อยนึ่ง แล้วเจ้าใส่พริกของเฮาลงไปเลยเนาะ มีสองอย่าง พริกแก๋งกับพริกมัสมั่น หลังจากนั้นใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ใส่น้ำตาล
หนุ่มมากค่ะ 500 ปลาย
ผงชูรสนิดหน่อย
ไม่ไป
บ่ต้องใส่น้ำป๋าซอสหยังเตื้อนะเจ้าเนาะ กำนี้เฮาก็ใส่น้ำกะทิลงไปเลย นี่นะเจ้า น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะเฮาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า นี่ ข้นดีแล้วเนาะ ตักใส่ถ้วยเลย เจ้า กำนี้เฮาก็จะมาเสียบหมูตี้เฮาหมักไว้เนาะ จริงๆ เปิ้นเสียบหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งไม้นะเจ้า แต่ว่าวันนี้เฮาเป๋นไม้ใหญ่เนาะ ก็เลยใส่ไปหลายๆ ชิ้นหน่อย เฮาเยียะกิ๋นเนาะเจ้าเนาะ เจ้า สักสองชิ้น เยียะกิ๋นเฮาก็ใส่นักหน้อยเจ้า ขี้คร้านปิ้งหลายรอบ มาเจ้า กำนี้ เอาอันหมูสะเต๊ะเฮาเนี่ยลงเต๋าย่างเลย อุ๊ย ฮ้อน กิ๋นใผกิ๋นมันเน่อ ย่างใผย่างมัน ใส่จ๋นเต็มนี่เลยนะเจ้า
ก้งบ่ได้ ก้งบ่ได้เตื้อ
อะหยัง เอาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูหมูสะเต๊ะของเฮาเนาะ กิ๋นกับน้ำจิ้มนะเจ้า น้ำจิ้มอาจาดเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป๋นน้ำจิ้มพริกของเฮาเนาะเจ้าเนาะ นี่ ลากิ๋นนะเจ้า อยากจะอี้เด้อ แล้วก็ใส่ปากเลยเจ้า เหมาะขนาดเลยนะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า